กลางดึกที่ผ่านมาครับเกิดเหตุยิงปะทะกันนะครับระหว่างชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองที่ได้มีการเดินลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณแนวชายแดนบ้านห้วยน้ำลินหมู่เจ็ดตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและก็พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเดินเท้าสะพายเป้ที่ใช้กระสอบฟางดัดแปลงข้ามชายแดนเข้ามาในเขตไทยและก็มีการขอตรวจสอบแต่ว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จึงเกิดการยิงปะทะกันนานประมาณสิบนาทีก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะหลบหนีข้ามชายแดนกลับไป ทหารชุดลาดตระเวนทัพเจ้าตากก็ได้ตรึงกำลังรักษาพื้นที่และก็มีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่พบกระสอบฟางดัดแปลงนะครับเป็น ตกกระจายอยู่ในป่าจำนวนห้าใบภายในก็มียาบ้าบรรจุอยู่รวมหนึ่งล้านเม็ดครับ
อย่างไรก็ตามถ้าดูข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ กองกำลังผาเมืองสามารถสกัดจับยาเสพติดได้ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งค่ะ มีการยิงปะทะกับกลุ่มคาราวานขนยาเสพติด สิบเอ็ด ครั้ง จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ เจ็ดสิบเก้า คน ตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า สี่สิบ ล้านเม็ด ไอซ์อีก แปดร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ยาบ้าชนิดอื่นๆอีกค่ะ